ยังคงติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของนักแสดงหนุ่มอย่างพี่เอส กันตพงศ์ครับวูบแล้วก็หมดสติหัวใจหยุดเต้นกลางอีเวนต์เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับผ่านมาเกือบจะ สอง เดือน ทางครอบครัวซึ่งก็มีทั้งคุณแม่แล้วก็คิตตี้ภรรยานะครับรวมถึงพี่เอ ศุภชัยผู้จัดการส่วนตัว พร้อมกับทีมแพทย์ที่รักษาตั้งโต๊ะแถลงข่าวครั้งแรกครับอัปเดตอาการที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โดยคุณแม่ก็เผยว่าก่อนเกิดเหตุเอสพยายามที่จะขยับเสื้อตลอดเวลาก่อนที่จะหมดสติไปซึ่งโชคดีมากที่คุณหมออยู่บริเวณนั้นจึงช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่พักใหญ่ วันนั้นน่ะเอสหยุดหายใจโดยการปั๊มหัวใจมาถึงโรงพยาบาลตำรวจ ก่อนที่ชีพจรจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เข้าห้องฉุกเฉิน จากนั้นครับก็ได้ปฐมพยาบาลแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมอาการโดยรวมตอนนี้ยังคงรักษาอยู่ ส่วนคิตตี้ภรรยานะครับก็เล่าถึงวินาทีที่เอสเนี่ยตื่นขึ้นมาจำภรรยาตัวเองไม่ได้ แต่ตอนนี้สามารถจำได้แล้วนะครับ ด้านของคุณหมอครับก็เผยถึงอาการว่าวันนั้นเอสหยุดหายใจไปนานกว่า ยี่สิบ นาที ตอนนี้ก็ถือว่าพ้นวิกฤตแล้วนะครับ เตรียมที่จะทำกายภาพบำบัดในการฟื้นฟูต่อไปครับ
จากการตรวจวินิจฉัยโดยละเอียดจากประวัติจากการตรวจร่างกายแล้วก็หลักฐานทางคลินิกแล้วก็หลักฐานทางห้องปฏิบัติการทุกอย่าง สาเหตุของความเป็นไปได้มากที่สุดของอาการของคุณเอส ก็คือภาวะที่เราเรียกว่า กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันนะครับแล้วเราก็ได้เริ่มการรักษาก็คือให้ยานะครับผู้ป่วยมีการตอบสนองที่น่าพอใจอย่างเป็นลำดับแล้วก็มีการตอบสนองที่ดีขึ้นในทุกๆวันที่มีการรักษานะครับสามารถค่อยๆลดการใช้ทั้งเครื่องช่วยหายใจแล้วก็เครื่องพยุงชีพได้นะครับการทำงานของหัวใจของผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใกล้เคียงปกติแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางของหัวใจล้มเหลวแล้วก็ทีมแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทางของหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับทั้งนี้เพื่อติดตามแล้วก็ประเมินอาการของโอกาสที่จะมีหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับเนื่องจาก คุณเอสเนี่ย ระบบไหลเวียนโลหิตมีการหยุดทำงานไปเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งทำให้ไตแล้วก็สมองซึ่งเป็นอวัยวะที่ไวต่อการขาดเลือดมากที่สุดในร่างกายนะครับมีความเสียหายไปด้วยณตอนนี้วันนี้การทำงานของไตนะครับฟื้นกลับมาได้อย่างเป็นที่น่าพอใจมีการหยุดฟอกเลือดไปแล้วแล้วก็ผู้ป่วยสามารถกลับมาปัสสาวะได้เองนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งการฟอกไตแล้วผู้ป่วยเริ่มมีการฟื้นตัวของภาวะรับรู้แล้วก็สมองเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งหลังจากนี้ผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลรักษาเพิ่มเติมโดยแพทย์เฉพาะทางทางด้านระบบประสาท และร่วมการร่วมทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูในระยะยาวอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับณวันที่ให้ข้อมูลนี้นะครับผู้ป่วยย้ายออกมาจากหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในหอผู้ป่วยปกติแล้วก็เริ่มทำการกายภาพบำบัดที่วอร์ดผู้ป่วยปกติได้นะครับ
Clear sentence or something when he first came back. Like, uh, he was quite confused and um, Yeah, it seems like he's still in a working mode. He thinks he's still at work. Yeah. So it, it was it was more like something like he's on the set and like he asking what is the next thing, kind of.
คุณหมอช่วย เสริมด้วยก็ได้ครับ
It's like for most people who have been gone this long time, they might not make it to this stage right now. So everything that is happening right now is good. He, at that time, he didn't recognize us. At that time, he wasn't aware it's us.
But but uh, he remember you.
Now he does remember.
ด้านต้นสังกัดนะครับได้เผยภาพล่าสุดครับของพี่เอสนะครับร่วมเฟรมกับครอบครัวแล้วก็มีพี่เอ ศุภชัยด้วยรอยยิ้มที่สดใสครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ